โอ้โห ดูคนนั้นสิ อิฐสูงมากๆเลยคุณยาย อยากจะต่อสูงให้ได้อย่างนั้นบ้างจังเลยคุณครู ทุกคนโอเคตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในแมพ Tower Simulator นะครับ เราจะต่ออิฐอย่างนี้ให้สูงมากๆมา เรามาแข่งกันดีกว่าคุณยายแกนี่คุณครู เดี๋ยวฉันจองอันนี้ละกัน โอเค เราต้องเหยียบใช่ไหมอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพิ่งเล่นครั้งแรกจึบมาแล้วเป็น 702 ต่อนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็กดอะไรต่อ100%เหรอ หรือยังไง อ๋อ คลิกนะครับนี่พอคลิกแล้วอิฐก็โผล่ออกมาอย่างนี้ คลิกไปเรื่อยๆเจิบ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  โหกว่าจะได้แต่ละชั้นนี่ก็น่าจะยากเย็นอยู่เหมือนกันนะเนี่ยอ่ะลองไปเรื่อยๆนะครับ ดูซิว่าจะได้ทั้งหมดกี่ชั้นนะครับ เราว่าเราอยากให้ได้สัก100ชั้นน่ะถ้าทางจะดีโอ้คุณยายก็เร่งรีบเหมือนกันน่ะคุณยายบอกไหนขอไปหาคุณยายก่อนเจิบ ง่ายๆฉันสามารถทำได้สูงทะลุโลกไปเลยแง่แอะแอะแอะโอ้คุณยายขี้โม้จริงๆคุณยายมาแข่งกันดีกว่าโอ้คุณยายได้2ชั้นแล้วนะครับ เราอยู่ชั้นที่3ยังได้อยู่วะกดไปเรื่อยๆจึ๊บเห็นเขาบอกว่ามันจะมีเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะแล้วเราสร้างได้เหรอเดี๋ยวขอลองก่อนจึ๊บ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  นี่ชั้นที่เท่าไหร่1 2 3 4 4นะครับมีเฟอร์นิเจอร์ไหม มีเฟอร์นิเจอร์ขึ้นมานะครับเป็น shop ถ้าเราเอาเก้าอี้เหรอเนี่ยกดเก้าอี้มาใช่ไหม วางได้นะครับดีแล้วก็มีอะไรอย่างอื่นไหมเก้าอี้เก้าอี้อีก อันนี้กดไม่ได้ เป็นอะไรไม่รู้นะครับ hammer อะไรไม่รู้สักอย่างอ๋อทำลายเอาไว้ทำลายโอเค get แล้วโอเคงั้นเราสร้างสูงๆก่อนละกันอันนี้ทำลายไปก่อน hammer อะไรคุณยาย คุณยายจะมานั่งทำไมเล่าอ๋อ คุณยายบอกจะมาบัฟนะครับไหนไงเป็นไงที่ของฉันสูงไหมล่ะเห็นมา อันนี้ก็อ๋อสามารถปีนได้นะครับนี่ปีนขึ้นมาตรงนี้ แล้วเราปีนของคนนี้ได้ไหม ถ้าไม่ใช่เพื่อนกันขอลองปีนนะอ๋อปีนได้ดู โอ้เร็วมากๆโอเคเรายังไม่ยุ่งกับบ้านของคนอื่นนะครับเราทำของตัวเองให้เสร็จก่อนดีกว่า ทุกคนแต่ว่าเกมนี้สบายนะเราไม่ต้องคลิกเองก็ได้เขาก็สร้างให้เองเลยดูสินี่จืดจืดจืดแต่ว่าถ้าคลิกเองจะไวกว่านะเนี่ยปึ๊บปึ๊บเนี่ยมันไวมากเลยถ้าคลิกเองเนี่ยเห็นไหมจึ๊บจึ๊บจึ๊บแต่จะเมื่อยมือนะไหนดูของคุณยายสิโอ้โห ดูนี่ครับของคุณยายแกรนนี่นะครับดูอิฐสูงมากๆของครูบอดี้ก็พอๆกันนะครับตอนนี้ ส่วนข้างล่างนี่เฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนเราจะเก็บเศษอิฐได้นะพวกเราแกรนนี่ลองเก็บมะเนี่ยของคนนี้เนี่ยที่ตกลงมา เก็บเราเพิ่มด้วยนี่เห็นมะดูโอ้คุณยายแย่งเก็บหมดเลยนี่เก็บเศษนะครับเก็บเศษจึ๊บ เห็นมะอิฐจะเพิ่มนะครับโอ้แย่งกันใหญ่เลยพวกเราดูสิโอ้โห เดี๋ยวเราไปต่อของเราต่อนะครับ ตอนนี้ก็มีแค่1 2 3 4 5 5ผู้เล่นนะครับ ตอนนี้ ขึ้นไปก่อน อันนี้ไม่ใช่ของเราดินะอันนี้ <laughs> โอ้ผิดอัน เดี๋ยวนะ มันมีให้เลือกอิฐตรงนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนสีได้ นี่ เอาสีอะไรดี สีเขียว สีแดง สีแดงก็สีแดงอยู่แล้ว สีฟ้ามะ เนี่ย สีฟ้านะครับ จึบ อ๋อ เสีย Robux 100ลองกดดูนะครับปึ๊บ เปลี่ยนได้ไหม อ๋อ นี่ไง อิฐสีฟ้านะครับ ผสมเข้าไปด้วยอ๋อสุดเท่นะครับ มีสีแดงสีฟ้า แล้วมันก็จะเริ่มเลอะๆแล้ว <laughs> โอ้แต่เราว่าเท่นะ เห็นไหม ถ้าเอาเป็นสีแดงปกติ กด Apply โอเค อันนี้ก็สีแดงผสม สีแดงเข้ม แล้วก็อย่างอื่น ไอ้ข้างล่างนี้อะไรอะลักษณะใหม่เหรอ 75 Robux อ๋อ มันคนละชนิดกับอิฐหรือเปล่า ทุกคน แล้วอันนี้อะ Twisty Twisty เป็นยังไง 50 Robux ปุ๊บ กดไป จุ๊บ ทุกคนมันเปลี่ยนยังไงอะเดี๋ยวนะ เปลี่ยนแล้วนี่ไง อ๋อ มันเป็นเหมือนแบบท่ออะไรสักอย่างนะครับ เป็นรูปร่างอีกรูปร่างหนึ่ง Twisty นี่ไง ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย แสดงว่าอันกลางก็ต้องเปลี่ยนเป็นอีกอันหนึ่งจึ๊บ เปลี่ยนสีก่อน สีเขียว จึ๊บ นี่ ดู มันจะดู luxury มากขึ้นนะครับ เห็นไหม เป็นไง ดูสวยงามมาทุกคน เพื่อนๆบอกพี่ มันเริ่มจะเละแล้วนะ <laughs> เป็นสีสันนะครับ ตอนนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรากลับไปที่อิฐสีแดงก่อนละกัน โอเค เพื่อความคลาสสิกนะครับ จึ๊บ มา เป็นสีแดงเรียบร้อยแล้ว มาไหนขอไปเยี่ยมคุณยายแกรนนี่สิ ขึ้นมาแล้วคุณยาย ยังไม่สร้างเฟอร์นิเจอร์อีกเหรอ สร้างของคนอื่นได้ไหมเฟอร์นิเจอร์ ไหนลองวางดิ เอาเป็นเก้าอี้ อ๋อ เหมือนจะวางไม่ได้นะครับ ต้องวางของตัวเองเท่านั้น เข้าใจละ เอ๊ะนั่นมันอะไรอะทุกคน มีกล่องตกลงมาที่บ้านแกรนนี่ เดี๋ยวก่อนนะ ง่า airdrop มี airdrop ตกลงมา คุณยายแกรนนี่ลงมาเร็ว หรือว่ามันเป็นที่ map ไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยมันตกลงมาเนี่ยจากข้างบน ทุกคน ไหนขอเก็บซิคืออะไรอ่ะ เป็นกล่องเปล่า ทำอะไรไม่ได้ เอ้า ได้ไปแล้วเหรอคุณวาดี อะไรเนี่ย ไม่รู้คืออะไรนะครับ ตกมาจากท้องฟ้า <laughs> น่าจะเป็น item อะไรบางอย่าง ใครรู้ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะทุกคน โอ้โห ตอนนี้เห็นหมอกแล้วเห็นเมฆแล้วทุกคน ดูสิโอ้แต่คนอื่นนี่สูงมากๆโอ้โห โอ้แต่ละคนสงสัยต้องมาเยี่ยมบ้านคุณยายแกรนนี่ซะแล้วทุกคนโอเคเดี๋ยวเราวางเฟอร์นิเจอร์ก่อนดีกว่า เราต้องมีอะไรบ้างเนี่ยเจ๊บ ขอเตียงก่อนได้ไหมมาวาง หันไว้ทิศไหนดีกด Q E โอเค หมุนนี่ละกัน วางไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็มีอะไรอีกจึ๊บ ต้องมีทีวีสิมีเตียงก็ต้องมีทีวี ทีวีอันเล็กก็พออันนี้ละกันsmall TV จึ๊บ วางนะครับนอนดู Netflix ตรงนี้นอนดูการ์ตูน นี่ เรียบร้อยเป็นไง perfect ต่อมาเอาอะไรดี ต้นไม้เราว่ามีเยอะแล้วนะอันนี้อะไร metal เหรอไหนลองกดดูซิทำอะไรได้อะอ๋อนี่ไงเป็นแบบเหมือนกำแพงเหล็กอะไรอย่างงี้ปะเนี่ย วางตรงนี้เหรอ งั้นไม่เอาอันนี้ วางแล้วทำลายได้ไหมจึบไม่เอา จึบ เอาเป็น นี่ hat stand ที่วางหมวก โอเคที่วางหมวกตรงนี้ ไว้บริเวณตรงนี้เราแต่งตัวบ่อยจึ๊บมา เป็นไงแฟชั่นไหมล่ะต่อมาโซฟาดีกว่าจึ๊บ โซฟา ฟึบไว้บริเวณไหนดีเอาไว้ดูทีวีด้วยดีกว่ากด Q จึ๊บ วางพอดีเลยนี่เป็นไง เนี่ย นั่งดูทีวีได้หรือว่าเราจะย้ายทีวีเอ้ยเดี๋ยวก่อน นั่นมัน airdrop ดิดาตกลงมาอีกแล้ว ลงไปก่อนยิ้ว โอ้โห airdrop เต็มไปหมดเลยพวกเรา เดี๋ยวนะหนึ่งกล่องสองกล่องข้างบนกำลังลงมาเดี๋ยวคุณยายนี่มันของฉัน ไม่คุณยาย เงอคุณยายแย่งอ่ะ นี่มันของฉันนะแกอย่ามายุ่ง นี่อันนี้ดีกว่าจึ๊บอ๋อ item จะเข้ามาทุกคนเหมือน item จะเข้ามานะอันนี้อะไรเนี่ยจดหมายเหรออะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> โอ้เหมือนเป็นหยิงหยาง เดี๋ยวขอขึ้นไปดูก่อนว่าได้อะไรนะครับจะบอกว่าถ้าเราหลุดเนี่ยเหมือนเราต้องก่ออิฐใหม่หมดเลยอ่ะเนี่ยเราหลุดไปรอบนึงแล้วทุกคนแล้วเราก็สร้างขึ้นมาสูงๆเนี่ยปีนขึ้นไปอย่างรวดเร็วโอ้ดูคุณยายจุดๆโอ้สูงมาก นี่นะครับเมื่อกี้ได้อะไรเอ่ยอันนี้ใช่ไหม อ๋อจะได้ item นะครับนี่ จึ๊บอย่างนี้ อ่ะวาง ได้อีกอันหนึ่งเมื่อกี้ โซฟาแดงแต่เราต้องทำลายอันนี้ก่อนนะดิ จึ๊บทำลายอันนี้โซฟาสีแดง ที่เต็ม แป๊บหนึ่งนะ เราต้องเอาอันนี้ขยับใช่ไหม งั้นทำลายอันนี้ก่อนโอเคเราเอาโซฟาสีแดงมาที่เราได้ airdrop มาเมื่อกี้จึ๊บ นี่ไง แล้วก็เมื่อกี้อันนี้เราก็ต้องวางข้างๆแล้วก็ส่วนทีวีเราทำลายก่อนจึ๊บมาวางไว้ตรงกลาง นี่ไง โอ้สุดหรู เป็นไงทุกคน ระหว่างนี้ก็กดอิดไปด้วยจึ๊บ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 เอ๊ะเดี๋ยว เปลี่ยนสีสันบ้างดีกว่า อันนี้จึ๊บเป็นสีฟ้าสีฟ้าสีฟ้าโอเคจึ๊บ มาเลย นี่เอา อ๋อพอเปลี่ยนแล้วถูกทำลาย ไม่ คุณยายแกรนนี่ช่วยด้วย พวกเราเดี๋ยวเราจะแข่งกันนะครับขึ้นบ้านคุณยายกันว่าใครถึงเร็วกว่ากันพร้อมอย่างคุณวดีแกรนนี่3 2 1ไป ไปแล้วว้าว ว้าวโอ้โอ้คุณยายโอ้คุณยายโอ้คุณยาย speed เดี๋ยวคุณวดีอืดมากไม่ได้เติมมาใช่ไหมดูไปแล้วไปแล้วจ้าคุณยายรอด้วยสิคุณยายไวมากโอ้โห ขาดลอยเลยอ่ะแกรนนี่ส่วนข้างล่างดู เดี๋ยวคุณยายเป็นสไปเดอร์แมนเหรอเนี่ย ดูสิดูการปีนนะครับ โอ้เห็นภูเขา เห็นเมฆ ขึ้นฟ้าแล้วเนี่ยจึ๊บ มาแล้วเหมือนหูจะดับไปแล้วนะ โอ้เดี๋ยวนี่อะไรอ่ะ นี่มันที่ต่อยมวยไม่ใช่เหรอ อ๋อ นี่โซฟาอลังการนะครับคุณยายมีที่นั่ง มีทีวีอันใหญ่
Oh my God.
โอ้ สุดๆไปเลย แต่ว่านะคุณยายมีเรื่องจะฟ้องอ่ะเมื่อกี้อ่ะสร้างอิฐใหม่ใช่ไหมเฟอร์นิเจอร์ถูกทำลายหมดเลยอ่ะคุณยายเสียใจสุดๆไปเลยอ่ะแต่ไม่เป็นไรวันนี้ขอนอนพักบ้านคุณยายคืนหนึ่งนะ ได้เลยหลานแต่จ่ายค่าจ้างมาด้วยนะค่าที่พักเนี่ยเองก็ด้วยเจ้าครูบาดี โอ้โห โอเคทุกคนก็นี่ครับ นี่สูงมะ ดู ถ้าชอบคลิปนี้กันนะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับคุณยายครูวาดีและต่อตอวิดีโอด้วยนะ เพื่อที่จะสร้างอิฐขึ้นไปสูงที่สุดนะครับตอนนี้ก็สร้างได้ประมาณนี้แหละโอเค บ๊ายบายไปแล้ว นี่สูงกระโดดกันมะพวกเรา กระโดดลง ฮิว